สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง อาร์ อี ไอ จะมาแนะนำวิธีการจองฉีดวัคซีนด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ เพียงแจ้งอสมใกล้บ้านท่านนะคะ ทั่วประเทศสามารถจองวัคซีนได้ค่ะ โดยปกติแล้วกระทรวงสาธารณสุขมอบหลายช่องทางให้กับท่านค่ะ แต่ต้องมีสมาร์ทโฟนนะคะ จึงจะทำการโหลดแอปพลิเคชัน ไลน์ หมอพร้อม หรือแอปพลิเคชันหมอพร้อมได้ แต่หากท่านไม่มีโทรศัพท์ท่านก็สามารถแจ้งผ่านอสมได้ค่ะ อสมก็จะขอเลขที่บัตรประชาชนของท่านนะคะ จากบัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านของท่านนะคะ มากรอกข้อมูลเก็บไว้ หลังจากนั้นก็จะส่งไปกรอกข้อมูลเข้าในระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุข อำเภอหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้จองวัคซีนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนัดหมายการฉีดวัคซีนก็จะแจ้งผ่านอีกครั้งหนึ่งจากอสมค่ะ สำหรับอสมนะคะ มีหน้าที่และบทบาทในการส่งเสริมป้องกันโรคนะคะ มาฟังความเห็นทั่วไปว่าจริงๆแล้วอสมช่วยเหลือท่านและมีบทบาทอย่างไรค่ะ
ก็เลยอยากจะทราบนะคะว่าอสมคืออะไรคะ
อสมหรือคะ อสมคือสาธารณสุขของหมู่บ้าน รับใช้ในชุมชนค่ะ
แล้วอสมรับผิดชอบกี่หลังคาเรือนกันคะ
อสมหนึ่งคนนะคะ รับใช้ ประชาชน ยี่สิบ ครัวเรือน บางคนก็มากกว่านั้นนะคะ
อืมเราก็ทำงานเยอะอยู่นะคะ
ก็มีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ร่วมกันหยุดโควิด และสวมใส่แมส และก็ฉีด วัคซีน จากความปรารถนาดีของอสมทั่วประเทศ และช่อง อาร์ อี ไอ ค่ะ